เก้าหมื่นแปดพันบาทลงอีกแล้วนะครับไม่ใช่นี่เก้าหมื่นแปดพันบาท
อ่า
จริงไม่จริงนะครับ มันมาถึงค่ำครับลูกค้าครับ เดี๋ยววันนี้นะเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับ นี่ของพี่ชายนะครับ เดี๋ยวเจอกันคุยกันครับ นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพี่สันตินะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับก็สวัสดีทุกคนั
คร บ
ถ่ายวิดีโอ
ครับ
คอนเทนต์
ถ่ายวิดีโอ
วันนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ในช่องทางของ YouTube นะครับ ออนไลน์นะครับ แล้วก็ Facebook Page นะครับ วันนี้ได้มากินข้าวเย็นนะครับ ที่อ่าบ้านนั่นนะพี่
บ้านดาบง
บ้านนาบงนะครับ
อืม
ตำบล
น้องสวง
อืม
หนองสวงอำเภอ
น้องกุศรี
น้องกรุงศรี
หนองกรุงศรีนะครับ มาหมื่นแน่จังหน่อยนะครับพุ่นนะครับรถจอดที่พุ่นข้างในพุ่นครับผู้
จังหวะจังหวะสักครับ
เสียงไว้ทั้งในแล้วเสียงไว้ทั้งในแล้ว
ใดเป็นเสียงแล้วนะครับ นะครับ จะมืดจะค่ำแค่ไหนนะครับ ไม่ได้
ก็ดันให้ให้มาถึง
มาถึงครับ
เออ
ไม่ต้องมัดจำไม่ต้องโอนจองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ
นี่คือของแท้ นี่คือของแท้เพื่อน
จ่ายถึงหน้าบ้านครับ
จัดไปเลยกันใจ
มานี่ก็ก็จะว่าต้องการเนี่ยที่โทรมาหาเด้อ
ครับได้ครับ คือ
เดี๋ยว
ถ้าใครสนใจให้โทรหานะครับ
อืม
ไม่ต้องโอนมัดจำ
จักสิเป็นน้อยหรือเป็นใหญ่ที่โทรไปหาอยู่
ครับได้
เอารออยู่บ่
ครับ
อยู่ยา
แม่น
นะครับ
โอ้
ไม่ต้องมัดจำไม่ต้องโอนจองนะครับ
อืม
ขอแค่โทรหาหรือว่าวิดีโอคอลก็ได้นะครับ
โทรหาเพิ่นเลยกันมีปัญหาหยัง
แล้วก็ นะครับ
คันแม่นก็
อย่างพี่สันอ่าพี่สันตินะครับ พี่เขาโทรหาแล้วก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนวิดีโอคอลคุยรายละเอียดนะครับ
กันมากกัดโทรเลยยิ่งเลยวัน
เก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับ
เอาตัวนี้แล้วว่าหันรวด
จอดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ โอนให้พร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ แล้วก็สายพาน timing นะครับ ทุกอย่างพ่นกันสนิมด้านล่างให้นะครับ ติดฟิล์มให้ใหม่ แอร์ล้างตู้ให้ใหม่ทุกอย่างนะครับ เฉพาะที่ไม่สวยคือสีตามที่เรารายงานคือว่าสีไม่สวย
เออบ่ได้ว่ากันดอกอันนี้
มีร่องรอยขูดขีดอะไรต่างๆนะครับ คือพี่พี่ละนะครับ
ครับ
เบาะก็หุ้มให้ใหม่ทำให้ใหม่ทุกอย่างภายนงภายใน
เก็บเก็บมาเบิด
สะอาดเรียบร้อยหมดนะครับ เครื่องเสียงเปิดวิทยุฟังได้นะครับ แต่อยากได้แบบว่าจอ Android
เอ้ยไปเฮ็ดเอา
ติดไมค์นะครับไม่ได้ครับ
<laughs> มันบลูทูธได้ป่ะนี่
ไม่ได้มันเป็นมามาตั้งแต่กับรถครับ ตัวนี้คือมาแต่รถนะครับ
แม่น อันนี้ก็เห็นแล้ว
นั่นเดบลูทูธเท่าที่เครื่องหันก็มีแล้ว
เอาเจ้าก็คือบ่เสียบ นะครับก่อนก่อนที่ว่าเราจะจากอ่าอยากให้พี่สันติฝากให้ช่องทาง YouTube หน่อยว่าเราได้โอนมัดจำได้โอนจองไหมพูดไปแบบเอาแบบใจจริงเลยนะครับ
อันรถมัน นี่แหละรถมันรถรถมันมาตามสภาพ
บ่ได้ จองบ่ได้โอนหยังบ่ได้
อืม
จ่ายจักบาทเพิ่นมาส่งเองเลย
อืมมาส่งแล้วก็จ่ายหมดเลย
มาส่งแล้วก็จ่าย
ถ้าผู้ใด
ขอแต่ว่าขี่ได้ใช้งานได้
อืม
เขาซื้อมาเลยว่าซั่นดอกสั่งมาโลด
ทดสอบ ทดสอบว่าไงยามมื้อเช้าสตาร์ทบ่ติด
<laughs>
บัดนี้ว่าเสียงเสียง
จะจะ
สร้างเบนไปเอาหมอแวดรถคีบมากันน่ะสิว่า
<laughs> ไม่มีครับไม่มีตัวนี้ไม่มีถ้าเกิดว่ามันเป็นขนาดนั้นเดี๋ยวสั่งซื้อแบตเตอรี่ให้ใหม่ได้ไปเปิด
โทรหาเสียงว่าเสียงเสียง
นะครับ
โทรหาสร้างดิ
ก็ทางร้านเราครับหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นิพนธ์ออโต้คาร์ในช่องทางของ YouTube แล้วก็เพจนิพนธ์ออโต้คาร์
แน่นอนอยู่ดอก แน่นอนดอกค่ายของเพิ่นก็ได้
เพจพี่วัฒนยศนะครับหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ
แต่สนับสนุนอยู่
ก็ขอบคุณพี่สันติมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เลี้ยงกับข้าววันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่หญิงด้วยนะครับ
เจริญนะลูกเอ้ยเจริญเจริญเจริญ
ฝากกดติดตามกดไลค์ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยวันนี้นะครับ ไม่ได้เห็นรูปรถคันละ เก้าหมื่นแปดพัน บาท เดี๋ยวดูท้ายคลิป
ดูท้ายคลิปเอาเออ
เดี๋ยวผมถ่าย วิภาพไว้ให้นะครับ ใครสนใจให้โทรหานะครับ
อัน
ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองครับ
เอา เอาเอาที่เป็นอย่างอันหาพันนั่นพ่อขอมาซื้อเหล้ากับเบียร์กัน
ครับ ซื้อมาให้แล้วครับเบียร์
<laughs> เอาไม่เอาไม่อีกนะ
เบียร์ก็ซื้อมาให้นะครับวันนี้ซื้อ
อันนี้มันเนี่ย
เอาไม่อีก
รถหนึ่งคันแถมเบียร์หนึ่งคัน
ปลาร้าก็ซื้อให้แล้ว
นะครับ
อุปกรณ์หากินบ่
นะครับบ่บ่บ่ได้ใส่ซ้ำไม่ครับ เอาให้น้องเพิ่นจับให้
ปืนครับ
ตะวันว่าสิมาเจาะใส่ป้ายทะเบียนก็บ่ได้ใส่เพิ่นว่าบ่ต้องใส่ครับ
เออมันยากหรอกเออเพิ่นเฮ็ดเอาเอง
เพิ่นสิเฮ็ดเอาเองนะครับ
มีสร้างอยู่ที่
เก็บเงินก่อนเดี๋ยวมันสิซื้อเบียร์เบิดครับ
จ้างจะพอลืม
เก็บเงินก่อนเดี๋ยวสิซื้อเบียร์เบิดครับ มันยากมันสิยากครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หยุดนี่
นะครับ
จ้าจ้า
คือการปล้นว่ะโอ้ยอยาเถอะนี่
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใคร
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จ้า
สนใจรถมือสองโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยนะครับ
จ้า
เดี๋ยวอัน
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคร
จ้าจ้า
ครับครับครับ
ับนี่นะครับ คือรถลูกค้าที่เรามาส่งมอบให้นะครับว่า
อ่า
เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับมันก็จะเดินทางกับ
เห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นอ่าเห็นบ่นั่นเพิ่นส่งก็ไปให้
นี่นะครับคุณพี่นะครับ พี่สันตินะครับ
อ่า
เลี้ยงกับข้าวเลี้ยงเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะครับพี่เนาะ
มันสิเด็กเพิ่นสิไปส่งเพิ่นแล้วนี่
ไม่เสียเด้อ นะครับคันนี้นะครับ เก้าหมื่นแปดพันบาทผมก็มาส่งมอบถึงที่นะครับ
เออเพิ่นมาคำ
ก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงกับข้าวอะไรต่างๆด้วยนะครับ
เออ เออ
นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เดินทางกลับแล้วนะครับ
เดินทางเดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวเสื้อไปใส่ว่าเดี๋ยวเสื้อไปซ้อมไม่ใช่ยศว่าโทรหาอีกเด้อ
ซื้อไปใส่มันซื้อมาซ้อม
ดีนะนะครับ เอฟ ซี ตัวยงทั้งสองท่านนะครับ
เอาน้องใหม่ไหมน้องใหม่ เฮ้ยธนยศมาดิ
พ่อใหญ่ธนยศไม่มาพ่อใหญ่ธนยศไข้นะครับ พี่ธนยศของเรานะครับ ไม่สบาย แต่นี่ว่าจะมาตั้งเข้าอ่าตั้งใจว่าจะมานะครับ แต่ว่าคือ
ได้น้องไม้พร้อมไปเพิ่นต้มเนี่ยกินกับตำบักหุ่งน้ำปลาร้าเนี่ย
ใครนะ ครับวันนี้วันนี้ก็สิบเก้านาฬิกาแล้วนะครับ ก็ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านเลยนะคร
คัรับสวัสดีครับ
บ